กราบสบายดีกราบสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบพ้อกันอยู่ที่บ้านนากระเซาะอีกมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีมาเยี่ยมน้องน้ำฝนเนาะ อ่ามื้อก่อนนี่ก็มาแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็มาทางนี้พี่น้องเอ้ย ก็มาสิข้ามทางห้วย สิเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งทางขัวอูเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเสา ขัวอูข้ามน้ำเพราะว่าทางนี่ก็สิขี่ได้แต่ รถจักรหรือว่ามอเตอร์ไซค์แหละเนาะถ้าสิเป็นรถ รถไถนาหรือว่ารถกระบะรถหยังนี่คือสิบ่ล่มเนาะเพราะว่ามันก็บ่ได้กว้างเลย แล่นได้แต่มอไซค์กับจักรยานเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยาวเติบเนาะข้ามห้วยประมาณ สามสิบเมตรพุ่นมาจัก ก็ถือว่า ใช้สลิงผูกนี่ จองนี่พี่น้องเอ้ย เป็น สลิงจองเนาะ นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปก็สิยากแน่ถ้าว่ารถมาเจอกันนี่ก็ ต้องชะลอกันคือว่าเด้อ เลิกสูงเด้พี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นลำธารเป็นเครือห้วยเนาะ ข้ามไปทางบ้านนั่นก็สิเป็นบ้านนากระเซาะแต่ว่าข้ามมาทางนี้บ่ฮู้ว่าบ้านหยัง แต่ว่าทางนี้ ก็มีอีกบ้านเนาะ เด้งดึงเด้งดึงเลยเฮาย่างนี่พี่น้องเอ้ย อะ จังใดก็รอติดตามรับชมกันไปทางบ้านน้อง น้ำฝนเนาะมื้อนี้ก็ สิไป ลมทางยายแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย จังใดก็รอติดตามรับชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้ไปถามข่าวถามข่าวทั้งอาการน้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นหมักไข่หลังว่าซั่นเนาะมื้อก่อนเนาะ โอ้รถมาเลยพี่น้องเอ้ยอ๋อ มอไซค์ปื๊ด พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เที่ยวอยู่บ่ขาดเนาะ แล่นบึบๆๆมาเลย พี่น้องเอ้ยฮะจังใดก็ไปติดตามชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็มาฮอดครัวก็สิได้ไปทางบ้านทางเรือนของเพิ่น ทางบ้านน้องน้ำฝน โอเค สบายดีเด้อ อยู่ทางแม่ยายเด้อมื้อนี้เนาะ สบายดีเด้อยายเด้อ
สบายดี
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
อืมแม่น อยู่เรือนกับยายเพิ่น
อืม
เป็นจั่งใดแค่กันกินข้าวกินน้ำน่ะบ่
กินแล้ว
อืม
อันแม่ยายนี่แม่ยายแท้ๆอยู่นำเพื่อนนี่บ่นี่นะ
โดย
โอ้อันเรียกว่าแม่ยายนี่เป็น แม่ของน้องบ่
โดย
คือแม่เฒ่าเนาะ
แม่ของแม่
โดย
แม่ของแม่น้องน้ำฝน
โดย
แม่เพิ่นไปไสแม่เพิ่น
ออกอยู่หน้าพุ่น
อ๋ออยู่นา
เพิ่นออกเพื่อนอยู่หน้าพุ่น
เอ้าเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนนำเจ้าบ่ซะ
บ่เขาก็อยู่น้ำลาน
เอ้า
เพิ่
นี่แล้ว
โอ
นคือมื้อคือมื้อก่อนเนาะเพิ่นได้ผัวใหม่เด้
้
เพิ่นได้ผัวใหม่บ่
โอ
แม่น
้ โดยข้อยก็มาหลายเทื่อหากบ่ได้ถามเพิ่น
แม่น
บ่ได้ค่อยถามเนาะบ่ได้ค่อยถามเรื่องครอบครัว
แม่น แม่นบ่ได้ค่อยถามแบบว่าถามอยู่แต่เพิ่นว่าว่าแม่นอนนาซี้นะ
ถึงว่าสิถามก็ลืมหั้นนะ
โอ้เอาเพิ่นได้ผัวแล้วเพิ่นออกเฮือนเลยบ่นี่น่ะ
เออเพิ่นออกเพื่อนแล้
อ่า
คือพ่อแท้ๆของน้องน้ำฝนนี่ได้เสียชีวิตแต่โดนนะแต่ยังน้อยว่าซั่น
แต่
โอ้แต่ยังไงน้อย
แต่ยังน้อย อืม
อืม
ก็เลยน้องน้ำฝนนี่ได้อยู่กับแม่ยาย
อืม
โดยถือว่าบ่มีไผแล้วตอนนี้มีแต่น้องน้ำฝนเนาะอยู่นำยายนี่
อ่า
อืมอ้าวสมมุติอยากไปหาเงินหาค้ำแล้วไผสิเอาลูกบัด
บ่มีแล้วใครสิเอา
ให้ลูกใหญ่พุ่นแหละเนาะ
ก็เอา อืม
<laughs>
ก็เอาบ่คุ้มเลย
คือคลิปก่อนนี่ก็เฮาก็บ่ได้ถ่ายทางยายเพิ่นมื้อมามื้อนี้ก็ถ่ายยายเพิ่นนำเด้
แม่ ให้พ่อแม่พี่น้องเราได้เบิ่งเนาะ
แม่น
แม่น
ญาติว่าทางน้องเพิ่นสิตัวบ่ติ
แม่น
อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะแม่ใหญ่เนาะ
อืม
เพราะว่าทั้งครอบครัวแล้วนี่ขาดผู้ชายเด้
อ๋อ โอ
เออบ่มีผู้
้
คือลูกเพิ่นลูกของน้องน้ำฝนนี่ก็เป็นผู้หญิงน่ะ
ชาย
เป็นผู้หญิงอีก
แม่น
อ่า
บัดอันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้ซะ
เพื่อนเฮ็ดก็ไปทำน้ำเพื่อนเพื่อนให้เขาได้ก็กิน
ทาง ทางพ่อใหม่ของน้องเพิ่นเป็น
อืมโดย
โอ
ผู้เฮ็ด้
อืมโดยเฮ็ดนำพ่อ
เนาะ
แต่กี้ก็
ใหม่
อืม
แต่กี้ก็สิแม่นอาศัยทั้งหลานเขยผัวของน้องน้ำฝนเพิ่นนี่ล่ะว่า
แม่น
เนาะ
เอ้ย
อยู่กันสองสามปีพู้นเด้ทางน้องเราเว้าก็ได้
อันนะ
แม่น
โดย
งอนนะสองปี
จัง เออสองปี
สองปี
แต่ว่าอันบัดนี้เพราะว่าบ่มีผู้ชายแล้วก็อาศัยทางแม่เนาะ
อืม
เพิ่นปลูกอยู่ไสซะเรือนเพิ่น
พูดแล้ว
อยู่ทุ่งนาบ่
หน้า
โอ้พกอยู่นาเลย
อ๋อ
อยู่ไกลแม่ยายแท้บัดนี้ผู้ใด
จ้า
อ้าว
สิหาเลี้ยงหาเกลือบัดนี้
เนาะ
หากินนี่แล้ว
<laughs>
เอาเพิ่นอาศัยหลานก็หลานกันเนาะ
ค่าลูก
ยากลูก
ค่าลูกยากลูก
อยากลูกน้อย
สิให้ยายเอาให้เอาหลานบ่แพ้
บ่แพ้แล้ว
ได้แต่นั่งแนมเด้อเนาะ
เออ
เจ้า
ไปบ่หันบ่ทันดอกเจ้า
อืม
โอ้ยบ่ทันแล้วเจ็บปวดเข่า
อืม
ได้แต่ห้องกวกๆนำหลังแหละ
เอ้ย
กำลังกำลังอั่น
ยายเฮานี่อายุจักปีแล้วแม่ยาย
โอ้ยมันเจ็ดแปดสิบไปไร
โอ้
อืม
พ่อตาเสียพ่อตาเสียแต่โดนบ่
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันเข่าเช้าปีแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ตกได้ตกตกตก
ลูก
แต่ว่าแต่เลาอายุพู้นแหละห้าสิบหกสิบพู้นแหละ
แม่น
อืม
ทางบ้านเราแฮ่งไปไวเนาะ
แม่
แม่น
แต่ว่าทางบ้านเพิ่นสิมีคนเฒ่าคนโออยู่เดะ
โอ้จะขึ้นมานะแม่
อืม
ความดื้อ
ลูกสาวขึ้นลูกสาวขึ้นมาเลยตัวป่วนนี่
บ่ได้หัว
เอ
โอ้ย้สิว่า
ยบ่ดื้อ
บ่ได้ให้
ว่าบ่ดื้อ
ปานใดส่ำนี้ซั้นพอแรงแล้ว
แม่น
นะ
แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงเดี่ยวคนเดียวไปซี้โอ๊ย
พอดี ซ้ำมันนำเนาะแบบว่าเอาไปเอามาจนสิบ่ได้กินฮอดข้าวพุ่นนะเจ้า
เออเออ
โอ้ยบ่ได้กินนี่แล้ว
คันว่าลูกมัน ดื้อแน่นะ
แม่นให้นำให้นำลูกพู้นแหล้ว
นี่ถือว่าเพิ่นรู้เด้นี่ บ่หรอกอืมคือได้ยินว่าเป็นพยาธิบ่
โดย
เป็นหยังน่ะ
เป็นมาเป็นหมาไขลังอักเสบ
มะกะรังอักเสบ
โดย
ได้ไปกวดอยู่บ่
ไปกวด ไปกวด
โอ้ไปกวดแล้วท่านหมอเพิ่นว่าออกมาบ่
โดย
โอ้ว่าเป็นหมากขลังอักเสบ
โดย
อ้าว
ตัวไก่คือฮ้องดังแท้ตัวไก่นี่
มันสิบ่หนักบ่ซะบัดนี้เนาะ
หน่วยหนึ่งรีบ
เออ
เอ้ามาไข่หลังรีบ
เอ้า
หน่วยหนึ่งอักเสบ
อืมกินยาบ่คุมื้อนี้น่ะ
บ่ได้กินมีเงินต่อ
เอ้า
อ้าว
มันแฮ่งอันตรายเด้เนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าถ้ามันกำลังอันนี้นี่กินปัวโลดได้อันตรายเดะคือพ่อคือพ่ออ้ายนี่ก็ตายญ้อนหมากไหหลังเด้
แม่น
อืม
แม่นแบบว่า
อืม
เดี๋ยวมันบ่พอกบ่ทำงานนี่
แบบว่าเรามีแต่แบบว่าโอ๊ยพออยู่แต่อยู่ไปสิก็บ่ได้อีกเนาะ
บ่ได้เด้อ
แบบมันเป็นคราวเดียว
พลังหนักเด้
อืม
อันน่ะรากไม้รากยาแบบยาพื้นเมืองก็บ่ได้กินอ้าว
เพราะว่าทางน้องนี่บ่มีเงินเนาะ
โดย
โอ้จำเป็นเด้บ่นะ
เพราะว่าลูกลูกยังน้อยเด้
เนาะ
สิเก็บสิหาเงินเลี้ยงลูกก็ปานนั้นเนาะ
เจ้าพี่น้องเอ้ย
จักสิหาเงินเลี้ยงลูกจักสิหาเงินซื้อซื้อยาตัวเอง
แม่น
ก็เลยตัดสินใจเ
แม่น
แบบว่ามันพอ
ลี้ยงลูกก่อนบ่
โดย
อาการมันพออยู่แล้วก็อยู่ไปหั้นนะแบบว่ามันบ่เจ็บบ่หยังแรงแล้วก็อยู่ไปอดไปหั้นนะ
อ้า บาดมันเจ็บขึ้นมาเด้อซะ
เจ็บขึ้นมาก็เจ็บก็อดเอา
แต่ว่าเมื่อยนำอยู่บ่อาการนี่
อืม
พอเป็นแรกๆก็เมื่อยกลางคืนมาแล้วรู้เมื่อมาเมื่อยรู้สึกว่าเมื่อย
โอ้ เมื่อยทั้งเจ็บนำเนาะ
หัก เจ็บออกร้อนสันหลังนะถ้าพ่อเราเป็นนะ
สะพอจากน้องเพิ่นก็แบบจ่อยๆเนาะ
แม่นแม่น
พลังบ่ทำงาน
แม่นแบบว่าบ่มีสิมีวันแน่ว่าซั่นซะเพราะว่าเป็นพยาธิแน่แบบคันบ่ไปเว้าง่ายๆคันบ่ไปหาเงินก็จักสิเอาเงินไสเลี้ยงลูก
เจ้าเนาะทางแม่
บัดได้เงินมามื้อซาวสามสิบผัด
ซื้อกิน
ซื้อกินซะ
ทางแม่ยายเราอีก
บัดบ่พอสิได้ไปซื้อ
ซื้อปลาแดกแป้งนัว
อืม
อืม
ไปซื้อผู้ซื้อหมากให้แม่ยายอีกเด้อบาดนี้
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
<laughs> เนาะอืมชีวิตเพิ่นพี่น้อง
ยาย ยายเพิ่นก็เคี้ยวหมากเคี้ยวพลูบาดนี้
<laughs>
<laughs>
หลายแนวซื้อว่าซั่นซะคันคันเราบ่มีเงินอย่างต่ำนี่สี่ห้าแสนนะจึงได้ไปหาหมอนะ
โอ้ยห้าสี่ห้าแสนยัง
แม่น ย้านบ่พอ
เออ
บ่พอเด้เพราะว่า
ข้อยว่า
ค่า
โรคนี่เนาะ
ค่ารถอีก
อืม
แพงเด้
อืมแม่นๆ
เคยไปกวดเมื่อก่อนนั่นเท่าใดกวดเมื่อก่อนน่ะ
เป็นล้านเนาะ ไปสามเถื่อก็เบิดสามล้าน
โอ
อา
อ๋อ้
โอ้ยสี่ห้าแสนสามเทื่อสี่ห้าแสนพู้นแหล้ว
แม่นนี่บ่แม่ยายนี่เทื่อละล้านพุ่นน่ะ
เออ
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
เทื่อละล้าน ไปสามเถื่อ
เออ
สามล้าน
อืม
อ่า
แต่พอเราจั่งผอมๆเนาะ
แบบ แม่น
เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนเป็นไขหลังสินั่น
แบบว่าคันว่าเพิ่นบ่ได้ให้ปาดบ่
บ่
ปาดบ่ได้บ่เป็นแนวนั้น
ปาดบ่ได้บ่เป็นนี่นะ
เพิ่นบ่ได้ว่าติ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าว่าให้ปาด
อืมเพิ่นมีแต่ว่าให้กินยา
อืม
แต่ว่าน้องมันบ่มีเงินไปต่อ
ป้าใช้หมากกะลังมันบ่ได้ตึงหมากกะลังซีด
บ่แม่นว่ามันเป็นนิ่วเป็นหยังติ
แม่นพี่น้องเอ้ย
ซั้นบ่
เนาะมันซีดบ่ว่าล่ะ
เพิ่นมันชี้
รีบ มันรีบ
มันรีบ มันรีบกับมันซีดเลย
หมากไหหลังเหี่ยว
ว่า
แม่นพี่น้องเอ้ย
แม่
หมากไหหลังเสื่อมโทรม
อ่า
มันก็อันเดียวกันแหละว่าซุ
มัน
เนาะ
เอ้ย
เจอ
โดย
อืม
ซีดฮอดคนพู้นแหล้วจนจ่อย
อืม
แม
แม่น
่น
มันมันแม่นสิซีดแต่หมักขะลังเนาะ
เออ แม่น
แม่นพี่น้องเนาะ
ขนาดมันบวมมันหยังอันนั้นนี่คนก็สิบวมบ่หยังเด้
อืม
เออ มันก็มันบวมมันก็ไข้
เออ เออ
โอ้ถ้าหมักขะลังบวมนี่คนก็สิบวมเนาะ
เนาะ
อืม
แม่น
อ๋ออันนี้หมักขะบวมหมักขะลังรีบคนก็โอ้ยจ่อยผอมพี่น้องเอ้ย
ถามว่า
จ่อยผอมผอมแห้งโอ้ย
เฮาเฮ็ดเวียกหนักมันก็เจ็บ
เจ็บเนาะ
อืม
ถือว่าน้องเพิ่นนี่เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
เฮาบ่เฮ็ดเวียกหนัก เฮ็ดเวียกมันหนักมันก็บ่อยู่
อันเดียวกันบ่กับอัน ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นโรคไตโรคหยังนี่อันเดียวกันบ่
บ่ได้
คนละแบบบ่
โรคไตเนี่ย
หรือว่ามักไหหลังอันเดียวกัน เอิ้นบ่คือกันบ่ได้นั่นแหละจังว่างงอยู่นะ
เนาะ
โดยอันนี้มันก็เฮาก็บ่จักคือกันเนาะ
เออ ก็อันตรายคือหยัง
เฮาก็ยังบ่เคยไปกวดพี่น้องเอ้ย
เฮาก็บ่เคยไปกวดอยู่ไทย
ตามที่รู้มานี่อันตรายเด้อหมากไหหลังนี่ก็ได้
โดย
อืม
แม่น ก็คือว่าไปกวดอยู่โรงหมอได้ซะ
คลินิกนี่นี่นี่ชามใช้
โอ
อืม
เทื่อละล้านเนาะ
แพงแพงนะแถวนี้คลินิกนี่เนี่ย
อืมตะหงแห้งบ่เว้าแล้วตะ
เทื่อละ
แม่น
หง
ตามโฮง
ล้านปลาย
เทื่อ
แม่นอยู่
พุ่น
ละล้านล้านปลาย อ่าเฉพาะน้องเพิ่นยังว่าหยุดเอ่อการປິ່นปัวตัวเองก่อน เอาครอบครัวไว้ก่อนเนาะ
อ่าเนาะ
ถ้าคันบ่ປິ່นปัวตัวเองแฮ่งเต็กแน่เนาะบัดถ้าเป็นหั้นเป็นนี่มาโอ้ย
แล้ว แบบว่ามันพออยู่นะจ๊ะแกมันบ่เจ็บแรงไปซี้นะ
อืมโดยๆ
พออดได้
เฮาบ่เฮ็ดเวียกหนักย่อหนักอะพออยู่
โอ
เจ็บบ่ปวด้
โดยๆ
เฮาเฮ็ดเวียกผู้แลย่อเปาข้าวเปาน้ำพู้นแหละ
โดยบัดยามนี้สิพออยู่อยู่เนาะ โดยพูนบัดเวลายามลำนาบ่เกี่ยวข้าวบ่
อืม ญ้อแนวหนักว่าซั่นซะ
โดย
เกี่ยวข้าวปีนี้ก็บ่ได้สู่เกี่ยว
หาบ
มันปวดสันหลัง
หาบข้าวหาบน้ำเราก้มเราหยังแบกหนักหั้นนะอะไรก็ได้
อ่าเด้อขม่ำอยู่แท้นี่ บ่
กินกินจี้อิ่มแล้วบ่
เอ๊คือสิบ่ไห้บ่ฮ้องดอกอันนี้ อยู่เบิดมื้อก็บ่ไห้ไปจักบ่
เอาบ่ให้ดอกมันหักดื้อนะขึ้นหันขึ้นนี่
อืมดื้อเพิ่นน่ะ
แก้วผัดเอาบ่ทันนะ
อันนี้คน อันนี้คนบ่คุ้นซื่อๆแล้วว่ายายแล้วว่ะ
เอาสองปีบ่
ปีปลาย
ปีปลาย
อ่าทางน้องนี่ไปกวดเมื่อก่อนเนาะก็เพิ่นได้วางยามาให้กินแล้วก็เพิ่นให้กินเป็นประจำอยู่บ่เมื่อก่อนน่ะ
กินน่ะ เช้า แลง เช้าแลง
โอ้ กินเบิดแล้วน้องก็ได้ไปต่อยาอยู่บ่
ไป
ไป
ไปอยู่เนาะ
โดย
โอ้แต่ตอนนี้ได้ซะ
บ่ได้ต่อ
บ่ได้ต่ออีก
โดย
บ่มีเงิน
อ๋อ
บ่
ก็บ่ได้
บ่
มีเงินไปต่อ
โต
โอ้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้กินต่อเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่มีเงินมีคำพี่น้องเอ้ยก็ทางเฮาก็ได้ยินคำของน้องเพิ่นแล้วก็อีดูตนสงสารทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นๆ แม่นแหละบ่ได้กินยาต่อเนื่องมันก็บ่หายดอกเนาะ
พี่น้อง แม่นแต่ว่าเรื่องพยาธินี่เนี่ยทางแพทย์เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าว่ามันสิดีหรือว่าหายขาดได้อยู่บ่ล่ะ
แม่น
เว้าอยู่เพิ่นน่ะ
เว้าอยู่เพิ่นก็ให้คะลำเอาหั้นแหละเพิ่นว่า
อืม
ให้คลำ
มีคลำอย่างนี้นะ
โดย
บ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก
บ่ให้เฮ็ดเวียกหนักเพิ่นว่า บ่ให้กิน
โอ
อืม้
ห้ามให้กิน
บ่ให้เฮ็ดไผสิเฮ็ดยายบ่สิเฮ็ดนี่
ของดองแหน่
<laughs>
<laughs>
จ้า
เออจำเป็นนั่นแหละเนาะ
โอ้แห้งลงมานี่ อ้าวอ้าวอ้าว
เจ็ดบาด อ่า
ค่าปองว่ะ
บ่ให้กินของดองแน่
อ่า
บ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก
โดย
อืม
ค่อยเฮ็ดเบาๆเอา
มีแต่ให้นางน้องนี่เพิ่นเอาผัวแล้วเนาะแม่ใหญ่เนาะ
ให้ให้ผัวมาช่วยติ
เออให้ผัวมาช่วย
อืม
หาเงินหาคำพอได้ปิ่นได้ปัวเนาะแม่ใหญ่เนาะ
ฉันแล้วมีผู้เอา
โอ
บ่มีผู้เอาก็สิได้เนาะ
้ เขาว่าเขาว่ามีผู้อยากมาสู่ขอนี่แม่ใช่เอาอยู่บ่ล่ะ
<laughs>
ให้เอา
ให้เอาอยู่โอเคพี่น้องเอ้ยทางแม่ใหญ่เอาก็ได้
ขอ
สิเว้าคะรองได้อยู่บ่
ขอยายแล้ว
อ้าว
ฮะ
ชาวบ้านชาวเมืองเลยแล้วเว้า
สามารถจะเมืองบ่
โอ้
บ่บ่ย่านว่าลื่นบ้านลื่นเมืองอะนะ
โดยโดยโดย
ว่าดอก
บ่ติ โอเคพี่น้องเอ้ย
ก็ชาวบ้านชาวเมืองอะไรเนาะ
โดย
อืมน้ำบ้านน้ำเมืองค่าดองนี่ก็แพงอยู่บ่เขตนี่เท่าใดสูงสุด
โดย
โอ้
ว่าสูงสุดซะ
แพงแน่เนาะ
ผู้ เช้าห้าสามสิบล้านพูนละวะ
โอ้สามสิบล้านเนาะว่าสูงเกินแล้วหั่นก็เนาะ
อืม
โอ
เออ
้
โดย
อืมน้ำบ้านเพิ่นอันนี้น่ะ
สี่ห้าหมื่นบาท
ก็บ่แพงปานใดเนาะ
อืม
ธรรมดาอยู่
ธรรมดาเนาะพี่น้องเอ้ย
ธรรมดาธรรมดา
แม่น
สี่หมื่นปลายหาห้าหมื่นบาทเนาะ
อืม
แม่น
อืม
ทางงัวทางคำเนาะ
เออมีงัวบ่มีควายเขตนี่เนาะ
อืม
บ่จันว่ามีควายนะ
<laughs> แม่นแล้ว
บ่
บ่มีมีแต่งัว
จะงัว
อ๋อ
มีแต่งัวเนาะเป็นฮีตของทางบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
ธรรมดา
มีดอกควายมันไทยเนาะ
เออแม่น
แม่น
โอ้ถ้าผู้ไทยน่ะมีมีควยบ่
แม่นแม่น
โอ้มีแล้ว
แม่น
อื
ผู้ไทยมีควายเด้
ม
อืมแม่นแหล้วฮีตเขาเจ้าเด้
อืมๆโดย
ฮีตคองเขาเจ้าในนั้น
ควายเขาขัดขักประตูแล้วไทย
แม่นแล้วเขา
อ
อืม
เพียงหูเนาะ
อืม
ืม โดยโดย
อืม
อันนี้ชนเผ่าลาวเราเองเนาะ ก็มีแต่งัวไปตามฮีตตามคอง
เออพี่น้องเอ้ย เจ้า
เออ
อืม สะพ้องก็สะพ้อข่อยมายามใดก็ว่าน้องเพิ่นคือผอมแท้ว่ะ
<laughs>
อืม
ก็บ่ได้ถามอาการน้องเพิ่น
เนาะ
อืม ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นพยาธิพะเยาเนาะ
แต่เมื่อก่อนกัน
เออเป็นมาจักปีแล้ว
หาเกาหูจักปีนี้แล้ว
ปีนี้
อืม
อ่า
วางเกี่ยวเขาเนี่ยทำบ่เจ็บสันหลังก็บ่ได้ไปกวด
อืม
อ่า
ถ้าบ่เจ็บก็บ่ฮู้ซับ
อืม
ไปกวดเบิ่งก็เขาว่ามาไข้หลังบัดนี้เนาะ
นะก็เป็นกับ
อืม
นะก็เป็นกำกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง
แม่เลี้ยงเดี่ยวซ้ำเนาะ
โดย
โอ้ย
แม่น บ่จักสิหาเงินปัวตัวเองแหน่บ่จักสิหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงยายแล้วบัดนี้
แม่นแหล้ว ลำบากแล้วหาเงินหาคำก็ยากเด้ปัจจุบันนี้
อืม
เออย่างแล้วตัวบ่มีผู้ชาย
อืม
ท้ออยู่บ่นางได้ยินคำว่าเป็นพยาธินี่ก็ท้ออยู่บ่
เนาะ
ลูก
ท้อคือกัน
อื
ลูกก็ยังน้อยท้อเลยเนาะ
ม โดย
คืออยู่ตนชงสาทั้งน้องผู้เพิ่นยังน้อยนี่ก็พอแฮงเนาะ
อืม แม่นๆ
แม่น
เจ้าพี่น้องเอ้ย
ถ้าคิดแบบว่าคิดใส่ทางลูกนี่ ถ้ากูเป็นเป็นเป็นหยังมานี่ไผเด้สิเบิ่งแยงลูกต่อไปนี่ก็
หลายแนวคิดเนาะ
โอ้ยคิดหลายเนาะ
จ้า
ถือว่าคิดหนักพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องคิดหยังหลายเดี๋ยวพยาธิมันสิ
แม่น
<laughs>
บ่คิดมันเขาคิดได้เนาะ
โดย โดย
แม่น
พยาธิมันสิอั่นกำเนิด
ก็ ค่อย แม่นค่อยๆคลายคลายเครียดไปเนาะ
แม่น
คือเราบ่มีพยาธินี่ก็ พอ คันว่าบ่เจ็บหั้นนะ
คิดหลายก็มันสิรุมเร้าเข้ามาเด้อพยาธิก็ได้มันสิ
โดย
อืม
เกิด
อันทั้งแม่ยายเฮาแต่ละมื้อแต่ละวันกับลูกหลานนี่ส่วนใหญ่นี่หาหยังมาสู่ให้ทางแม่ยายเฮากินนี่
โอ้ยลางเทื่อกะ
กระปู
กระปูเขาขุดกระปู
<laughs> กระปูโอ
ลางเทื่อกะ
้
บ้านเมืองเอาให้
โอ
เออ
ลูกหลาน้เอาให้ห้องอยู่ห้องกินก็ได้
เนาะ โดยพี่น้องเอ้ยคือว่าแหละ
เดี๋ยวคันว่าเพิ่นสิให้น้องน้ำฝนไป
เนาะ
ผัดเพิ่นบัดเอาหลานบ่แพ้บัดนี้
นั่นแหละจังว่าบ่
บ่
บ่สุขจังถามนะ
บ่แพ้แล้ว
อื มโดยๆๆ
หนักห่วงพอสมควรเนาะครอบครัวเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยพอทางน้องเพิ่นเมื่อก่อนพอทางน้องเพิ่นพอจังเปิดใจหาคู่เนาะคิดเบิ่งแรกก็
แม่น แม่น
แม่น
เพราะว่าเพิ่นอยากได้ผู้มาสร้างมาสามาเบิ่ง
มาไถไร่ไถนาแหล้วเนาะ
แม่นทางครอบครัวแม่ตู้เฮาก็เพิ่นก็เฒ่าแก่แล้วเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็ทางเฮาก็อีคิดอีดูตนสงสารเพิ่นก็บ่จักค่อยสิเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
หาเงินหาคำ แม่น เพราะ
โดย
อ่า
ว่าทางครอบครัวขาดผู้ชายนี่ก็ลำบากอยู่เดะ
แม่น
แม่น
ก็บ่แม่นว่าน้องเพิ่นสิว่าเปิดใจหาเงินอย่างเดียว
แม่นพี่น้องเอ้ยเฮามาเฮามาเจาะลึกๆแล้วก็เนาะ
เนาะ ก็
แม่น มี
ก็
มีเหตุมีผล เพราะว่าบ่มีผู้พาเฮ็ดพาหาพา เว้าแล้วก็สิขับรถขับลาบ่หยังมันก็ยากเดะผู้มีผู้ชาย
แม่น
อืม
เฮ็ดเพียงก็บ่
บ่มีผู้นำในครอบครัวว่าซั่นซะ
ยากแล้วเพื่อน
อืม ไถไร่ไถนาจั่งซี้แหละ
ฮัก กะตักเฮ็ดก็บ่มีผู้เฮ็ดเนาะ
โดย
โดย
คันบ่จ้างลูกจ้างหลานก็เขาบ่เฮ็ดให้
แม่น
แม่น
จ้างเบิดแหล้วคุมื้อนี้น่ะ
อืม
เป็นเงินเบิด
อืม
เงินบัดหา
อืม
ยาก
บ่ได้
เงินมันตัวผมบ่มีผู้หา
บ่ได้ไปหาแต่ไข่มดแดงบ่
โอ้ยบ่ได้ไปจักเทื่อ
โดยว่าจั่งใดซุมเรา
อ้าวนี่
เออ
ก็ได้อู้ลมทางน้องเพิ่นก็หลายพอสมควรแล้วเฮาก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางที่แม่ยายและก็ทางน้อง
น้ำฝน
น้ำพลที่สละเวลาอันมีค่าให้ทางทีมงานเฮาได้ถ่ายทำเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอตัวกลับเมื่อบ้านเมื่อซองไป
โดย
สิได้
ก่อนเนาะแล้วสาวแก้วก็ได้มีสิยิ้มกินเสียม้อยแท้
แม่น
<laughs> เด้อแม่ยายเด้อทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะเอา
โดย
โดยโดยโดยจ้ะ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้
สบายด
อ
โดย สีบายดี